นนสันเท ข้าเต็นตะวันเบื้องนานต่อแต่นี้ สิเท เทศนากรเวสสันดรสาดกยกนิทานตามเรื่อง ก้าวถึงสนใส่เจ้าดอกเน่านอนนิทานิงพระองค์ลาบแสบซอยข้าวน้อยก็เล่าฟ้า นำว่ามีสายสาดสันเจ้าถือดอกบัวบาน มาถวายพระราชากินขจวนหอมฟูง ตื่นขึ้นมาจนสะดุ้งคะนิ่งฝันแปลกประหลาดจากสิเป็นเหตุให้ประการแท้เจ้าสิ่งใด นำหาหนมา ไทยให้ดอกควันลอย แนวแน่ญาติที่จากพระองค์ไปสิคืนมาเที่ยงแท้ดอกวันนี้เจ้าแน่นอนนำ กล่าวถึงพามโนเท่าพระสองสีลงป่าได้15 ขวบมือไปนอนข้างอยู่ป่าไผ่ ตื่นหุ่งเศร้าก็จึงได้ดอกหลงเขตหนทาง เหลือพระสองกุมารดุงเดินบ่มียาน บ่ทันนั้นก็เลยเข้าปะเสใสเมืองใหญ่ข้าวนั้นกุ้งสนใส เหลียวเห็นล้านอ่อนน้อยก็จำได้แน่นอนนำพระจึงใส่อำมาตย์ใหญ่ให้ติดตามนำเอาพามกับลานขึ้นสู่หงหอกว้าง เจ็บทั้งปวงถามสอดตาพามให้หูเรื่องสนใสหูทราบเรื่องพระไทยเศร้าเก้ามอง พูดสาเดจนว่าห้องได้ให้หำน้ำลานยุ่มมือ ยบริวารเนืองน้องเจ้าหำให้ทั้งให้ ได้เห็นสองหลานน้อยพามโนดึงแก่ห้อยเสตีเลือดอาบย้อยก็เลยหายน้ำสายแต่การ โอ้ พอเรื่องแล้วจังสานจึงนำไทยลานห่างจางว่าเงินหรือทองสิ่งของข้าแนวหอย นำให้แก่ตาพามเท่าเป็นรางวัลสินไทยให้สู้สกจนเกียงก็หมดทวนคู่สู้แนว นำพอแต่ไทยลานแล้วจึงเลี้ยงทานพามมโน โภสนาอาหารคู่สุแนวสิหา วันตอนแต่นั้นอันวามพองขัวหลวงทางลายห่างตรงแต่งแปลงไว้ด้วยดีสรรพสัตว์ปิงจี หมกหมอกมีและแกงปาง ทางตุ่มยำและปลามัมกุ้งมัมและยำมี อันเป็นเครื่องจีและเครื่องจำมีทั้งน้ำแจ่วใส่สินต้มแกงสมใส่ข้าวเบื่อแกงบุญใส่มากจำงาย ลาบควายใส่ขี้เพียหมกหมอกห่อใส่ข้าวเบื่อมักเขือกำปานแดกมักแปบกำนำผักพามเท่ามักพาลู มา หันก่อนเลี้ยวหลังเห็นทุกภาคงวกนางเห็นทุกภายพามเห็นของกินหลายพามก็หัว ยียุ่มยียาม ความอยากน้ำลายเหือยเท่าพิมพ์เปื่อยสร้างจวมเท่าหีบลวบขัวกินผักตำนินเต็มปากสินปามมากเลือลายพามเท่ามากพาลู มันก็เก็บขาหมูใส่หลีไล เก็บขาไก่ใส่ลีลัน ขาหมูมันพามเบ่งเขียว ปากพามเบี้ยวคงหูขี้มูกย่อยลืมเส้นกินตาทอเกตเต้าเม็นขี้แหม ตาพามเท่าป่าน้ำนาว พี่ ตาย ตอนแต่นานมันก็บ่ายเอามากว่ามากินหมดสามขันกินมากกะทันหมดสามกะตาพร้อมกินมากขามป้อมหมู หมดสามกะเสือง บ่ พอแต่เท่านั้นมันก็กินหมากเผาห่าวหมดเจ็ดแสงกินแกงหมดเจ็ดหม้อหม้อละสีหู พามก็ถูเครื่องข้าวมาใส่ก่อมหมดละมันจึงย่อเครื่องหวานมาสดก็ถู วนแล้วแลมบวนปากหายใจ มือเบื้องขวาบายเอาคันหมากมาเขียวมือใส่เหนียวเอาเมียงมาอู้ มันจึงหลีเลือขึ้นนั่งเนื้อบันทมจับเอามอนหน่วยสีกลมกลมมานอนเทิงเท่าสาย ทอนแต่นั้นพามยายทองไปมา บ่ได้อันทองเท่าไข่ ไข้คุ้งข้างเท่าเฮหนวนวายอยู่กลางภาษาท พามใจจะขาดกิ่งเกือกอยู่ลีเลือลีเลือลีเลือมือซ้ายเสร็จน้ำตามือขวาลูบท้องน้อย แล้วห้องให้ว่าอู้ อู้ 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 เหมือนดังเป็นพยานป่วยตั้งหึงตั้งนานนั่นแลนาง ตอนแต่นั้นบรรพญาบรมศรีสนใส จึงเอ็นดูพามเท้าเห็นหน้าผากพามเปลี่ยนสีพระองค์จึงสั่งว่าดูลาอามาตย์ทั้งหลาย สู่ทางหลายจงไปหาหมอยามารักษาพามเนื้อ หมอยาหลวงกะจังมาพอหอยหมอเล็กๆน้อยๆกะจังมาพอพันต่อแต่นั้นเขาทางหลายหายาอันใดกำบ่ทัน เขาจึงไปได้หากไม่หากขอหลอกคาขอมือมาพ่นใส่ให้ทองพามแวบทองพามกะบ่แวบ เขาจึงเอาหากมากแปบมาฝนท่าให้ทองพามสูทองพามกะบ่สูเขาจึงเอายาบรรจุมาให้พามกินให้ทองพามลง ทองพามกะบ่ลง เขาจึงเอายาผงมาให้พามกินให้ทองพามดีทองพามกะบ่ดีเขาจึงเอาหากพังขี้มาแส่น้ำให้พามกินให้ทองพามหายทองพามกะบ่หาย น้อยบ่นานใส่พามก็แตกปี บีพามก็แตกเปาะ เหาะพามก็แตกป้อง ท้องพามก็แตกโป้ง โอ้ยแตกกะบ่แตกซื่อๆดอกจุ่มเอ้ยแตกถือของพญาเพสองด้านสามด้าน แตกใส่หัวล้านตายสามคนแตกใส่หมอน้ำมนต์ตายเก่าแตกใส่ผู้เฒ่าตายสาวแตกใส่ผู้สาวตายห้อยแตกใส่เด็กน้อยตายเกือบหมื่นแตกใส่โยมผู้ฟังเทศก็จนตื่นตกใจย่านสถาน แตกใส่หัวพ่อใหญ่บ้านเกือบมอยมิงมรณา ยังบ่ทันถือตั้งแต่อาตมาผู้เดียวผู้นั่งเทศอยู่ถึงธรรมา แต่กะแต่ขาขนาดปานอุบาทปานหายมเอ๋ยแต่ก็ได้เลือกหน้าแม่นถือเกี้ยงคู่สุคนนะแสนอปีเรือล้นเป็นน้ำคนผู้เดียวลดวนวายไปเบิดบานนะเจ้าลดกินอาหารเลยบอกคำเบิ่งทองสแตกเอา นะตามใจอยากแท่นอเท่าพามเอ้ยนอ หัว โอนอ พามเอ้ยเจ้าลดกินเหลือล้อนคนลงพูงเก่ากาตาบาดมันไข้ขึ้นแล้วยาแกงกะบ่มี นะเจ้าสิไลเสียทิมหินเหล็กไฟ กับทงยามสำบอ กับทั้งสามอีเลิงกุบห่างขันห่มเพน กับทั้งขันถูไม้กะห้อยสังเก่าขี้กากเจ้าพามเอ๋ยกับทั้งถ้วยปากวากสิไหลทิมให้แก่พระเอ็น โอ้ยทั้งหลายเพิ่นตาย ตายย้อนเจ็บตายย้อนไข้ ตายย้อนตัวกอกไม้ควายสุนและฝ่าพาบาดมาเจ้าอีลุงพามนี่นา ตายย้อนแดกข้าได้ไทยบ้านเพิ่นซาเลือน เจ้าลดกินคือจังเทลงห่วยก้อยสีนควายใส่มากทั่วลาบเลือดงัวเบิดตั้งสามอีเลิงเป็นสังเจ้าสิบ่ตาย ง ลาวมักหลายปัดแม่นอ่ำตำหมักหุงเพิ่นขอเลียอีกอันหนึ่งลาวมักหลายซ้ำแม่น้ำต้มเพียปัญญอถ้วยสดบ่เศร้า ผากาดออกกาปลาบก้อยซอยลงเป็นเส้นเส้นเบิดตั้งสามกะละมังยังบ่ทันอิ่มท้องไปกินเล่นแต่ก่อนเพนสีนพวงตาบเล่าก็ซอยว่ากินเล่นเบิดไปตั้งเจ็ดเคียงยมเอ๋ย30 กีบจนว่าเกียงไปกินเล่นว่าหิวน้อง สองหายเทสโทสมจากว่าคมหรือว่าโอ แพงให้ลาวเทื่อละสองสามออกกะเลยบ่ทองไปกินอ่าน แต่ บ่ล เอาละจอไว้นี่ตาพามตายบ่มีญาติของทุกเส้นก็คนเข้าสู่ภาคัง งามบัดนี้จะก้าวเพื่อนพญาใหญ่สนใส คิดทอดพุทธใส่ใจลดหำให้บ่มีเว้นเห็นลานมาถึงบ้านลดสนใสก็ใจอ่อนอยากได้เวสสันดรกาบขึ้นมาสู่บ้านใจสถานวันไหว ต่อจากนั้นก็จึงได้บอกเตือนเป่าเสนา ทำมาค้าหนทางลดจากเสียพี่ไปถึงขีลีกวางเขาวงกฏหิมเวทเพื่อเสินพระเวทเจ้าให้ขึ้นเข้าสู่นคร นำปาสาสนนี่พออ่านอยากได้นอองค์กษัตริย์บ่ว่ายิงหรือสาย โลทากทางกว้าง บ่อนได้สูงกะขุดทิมบ่อนได้ลบถมลงตืมแล้วบัดนี้กะถมตืมไผก็เฝ้าลุกขึ้นดอกทางทางทากถนน เจ้าว่าทุกทานบ่ได้ว่าหญิงสายคนก็หลายเรื่องน้องลดสัวแซวแถวบ้า น มาทำงานบ่มีขานลดพอใจทั้งน้อยใหญ่ข้าวนั้นกุ้งสนใส เตรียมไผพ้นเนี่ยพลอยจึงเดินขาน แห่ขบวนนั้นละนาน สา ตาย โอ้